เอาเด้อ หนึ่งสองสาม
สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ FC เบิร์ดทุกคนเด้อ มื้อนี้ไปตะลุยถ่ายคลิปมาชื่อว่าเบิร์ดมือทุกคน เนาะ อันนี้ก็ น้องลี่กำลังจะเดินทางไปบ้านธาตุเนาะ ตอนนี้ก็อยู่บ้านธาตุแล้วแต่ว่าจะเดินทางไปบอนที่เพิ่นจัดงานน้องลี่สิไปเบิ้งหมอลำแต่ว่าคลิปหมอลำแม่นไปเบิ้งคลิปหน้าคลิปนี้น้องลี่จะมาเฮ็ดตามคำขอที่บอกว่ามาไทยแต่เทื่อกับบ่ได้เฮ็ดแต่เทื่อนี้สิเฮ็ดทุกคนเนาะสบายดี FC ทางซ่องน้องหนิงสาวลาวแล้วก็ซ่องน้องลี่นำเด้อเนาะมื้อนี้เราก็ขี่รถ มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้นี่แล้วก็ จะ ย่างไปเบิ้งพิสูจน์เบิ้งว่าถนนอยู่ชนบทไทยนี่เป็นคือที่หลายๆคนรีวิวแท้บอเนาะเพราะว่าอัน <coughs> น้องลี่เคยเห็นแต่อยู่ในทีวีอยู่ในจอ ตอนนี้อยู่แถวอำเภอบ้านอำเภอเพนบ้านธาตุนี่กะเพิ่นบอกว่าเป็นอยู่แถวซนอยู่แถวซานเมืองของไทยแล้วเนาะมาเดี๋ยวมาเบิ้งอันนี้น่าจะเอิ้นว่าทางหลวง แต่ว่าอันนี้เขาจะมาซอยแบบนี้ ทุกคน เป็นซอยก็จะเป็นทางอันนี้เลย เทศบาลเมืองเทศบาลบ้านธาตุเนาะ โอ้เดี๋ยวเพิ่นบอกราคาสร้างพ่อแม่ งบประมาณ
มันสิบ่ตำเข้ามา
451,800 บาทค่ะทุกคน เพิ่นก็จะบอกคนก่อสร้างเนาะ บำรุงรักษา เทศบาลตำบลบ้านธาตุทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิเดินไปอีกจักหน้อยแล้วเราจึงสิมากลับมาเอารถแล้วก็ขี่ไปตามสายนี้เบิ้งมันสิเป็นทางคอนกรีตจนไปฮอดสิใดเนาะ มาเฮ็ดตามคำขอที่ FC มา
อัน เครื่องนี่กะ เท่ากองก่อน เท่ากองนี่
นี่ทุกคน
เครื่องมือบอก เครื่องมือ
เอาไว้ก็ได้ อันนี้เป็นซอย น่าจะเอิ้นซอยของหมู่บ้านแล้วทุกคน เป็นทางน้อยเข้ามาเนาะมาไทยเนี่ยทุกคนเฮาขี่มาตั้งแต่นับตั้งแต่หนองคายมาถ้าบนนับเอาที่เพิ่นกำลังสร้างแล้วแม่นทางแม่นดีเดี๋ยวนี้หมดเนาะ
อืม อืม
ขี่รถมาตั้งแต่ เทศบาล จังหวัดอุดรธานีจนมาฮอดอำเภอ เพน กะ มาที่ แบบนี้หมดเลยมีทางยางแล้วก็ทางคอนกรีต มีแต่คนเบิ่งเฮา
เพิ่นก็สิงงอยู่ว่าสองคนนี้มาเฮ็ดจั่งใด
อ้อเหือตัวนี้งามขนาดเลย
กำลัง
มาไทยนี่บ่สะออนย่างทุกคนเฮาขี่รถมา ตั้งแต่เทศบาลเมืองพุ่นน่ะ
โอ้เพิ่นเปิดเพลง
บ่ สิว่าเหนื่อยบ่มันก็บ่ปานใดเพราะว่ามันทางดี ดีแท้ดีว่าบ่ได้อวยเด้อทุกคนผู้ใดที่เคยไป บ่แม่นการเปรียบเทียบเด้อเนาะ
โอ้
แม่นเด้อ
เพิ่นแห่อันนั้น
ผู้ใดที่เคยไปแถวบ้านน้องลี่นี่หรือว่าผู้ใดที่เป็นคนลาวน่าจะฮู้ดีถ้ามีถนนดีแล้วมันสิดีแนวใด
อืม
นี่ทุกคน ไปเดี๋ยวน้องลี่ กับน้องหนิงจะ เส้นนี้จะพาเบิ้งแต่เท่านี้เดี๋ยวสิเส้นไปเส้นอื่นละสิถ่ายขี่รถถ่ายเอาเนาะ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เส้นอื่นเพราะว่าน้องลี่ซ้อมเบิ้งมาหลายเส้นแล้วมันดีแบบนี้ ผู้มักม่วงตก ไปเส้นอื่นเฮาสิขี่รถถ่ายเอาได้วันนี้ไป
อืม โอ้ฟ้าหลังฝนนะเบิ่งนี่
ฟ้ายังบ่ทันฝน
กำลัง เฮาย่างบ่ถูกทางอีหลี
ไปเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เส้นอื่นเลยเนาะ สำหรับเส้นทางตัวนี้จะเป็นทางหลวงบ่เนาะทุกคนเนาะเพราะเป็นทาง ปูยางแล้วก็คนเที่ยวตลอดเลยตัวนี้ เราก็บ่ได้ เงื้องขึ้นบ่ได้ว่ะ นี่ที่ถ้าเป็นซอยแบบนี้ก็จะเป็นทางแนวนั้น ขี่ไปซอยนั้นบอก อึบอึบอึบ
โอ้แม่น
มาทุกคนบัดนี้ น้องลี่กับน้องหลิงซิขี่ไปเส้นทางนี้ทุกคน เบิ่งไหมเป็นตาสะอ่อนเนาะ
อืม
ซื้อจืดไปเลยทุกคนมึงไหม
คืองามโอ้กกมักตาลว่ะนะ
แม่นติ
อันที่ทันแม่นวัด
อยู่หัน
อันน่าจะเป็นทางเข้าไปแบบนี้เลยคน
ไปเดี๋ยวสิขี่เข้าไปเบิ่งจักหน้อยเอาให้น้องลี่ถือให้น้องหนิงถือกล้องให้
โอ้โหสิบ่ซีดออก
เออ
ยานว่าฟ้าล้มนะคะ
ไปเดี๋ยวเฮาสิค่อยๆขี่ไป
อืม
โอ้ธรรมชาติ
อืม เขียวสดงดงามขนาดเนาะ โอ้บ้านเพิ่นยังว่ามีหญ้าเขียวเด้ บัดบ้านเขาแม่
โอ้อันนี้เป็นต้นนะเด้อนี่เนาะ
อันนั้นน่ะทุกคนเป็นกกมักตาลบ่ กกสูงๆหั่นน่ะหรือว่ากกอันเพิ่นเคี่ยวมากหั่นวะ
บ่แม่นพวกมักตาล
แม่นหยังโอ้แม่นแหละ มักตาวเลย
มาก เออมักตาว
ค่ะ
ใหญ่กว่าทางเงิน หลวงบ้านเขาอีก
อืม
ใหญ่กว่าทางล้องชานอีก
มื้อนี้ฟ้าลม บ่ฮู้ว่ากล้องสิจับบ่กล้องน้องลี่หั้นน่ะ
จับอันเด้อ
ฟ้าลม
พอจะเห็น แถวนี้แล้วแม่นเป็นเขตซานเมืองแท้ๆเด้อทุกคนเด้อเด้
โอ้กกงัว
เบิ่งโอ้เดเฟืองอัดน่ะ โอ้เด เคยเห็นอันอยู่จอเฟืองอัดนะนี่
อืม
บัดนี้นะ แต่ว่าเห็นอยู่ไกลๆเนาะ
อยู่ทาง แม่น แม่น้องป่า
อันนี้ใหญ่ทางเส้นใหญ่แต่ว่าไปบางซอยฮะจะเป็นทางเส้นน้อยๆแต่ว่าน้อยลาแต่ว่าปูคอนกรีตทุกคน
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าทางเส้นนะคะน้องลี่ขี่กายมาละ
แม่น มันค่อนข้างไกลแต่จากพี่แด้ตัวนั้นน่ะ เพราะว่าเราขี่มาก็หลายนาทีเติบ
เนี่ยโอ้สุดละ
อันนี้แม่นวัดเหรอ
โอ้น่าจะเป็นวัดเก้า
โอ้
เนี่ย หลังจากนี้ไปแล้วค่ะจะเป็นทางดินแดงทุกคน นี่ หลังจากนี้ไปเป็นทางดินแดงแต่ว่าทางแดงค่ะ ไม่แย่นะ
อืม
ไม่เป็นกระตุดกระติด <laughs>
เหมือนบ้านเรา <chuckles>
เนาะ
อืม
แต่ว่าไปพุ่นเฮาซิบ่ไปเลยเด้อทุกคนเด้อ
แม่น
เพราะว่าเฮาจะไปบ้านธาตุไป นี่ได้ยินบ่เพิ่นกำลังเอ็ดเดเกาะลำ หมอลำเนาะ ไป ขี่กลับไปนี่
อันนี้เป็นวัดเก่า
นี่ใครว่าถ้าผู้ใดบ่เชื่อว่าอยู่ซานเมืองเบิ่งได้เลยมีบอนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็มีนา
อืม
นี่ ทั้ง
นาเพิ่นก็ติดบ้านเลยทุกคนเข้ามานี่ก็มีแต่นาเนาะ
แม่
อยู่ทางหลวงเพิ่นก็มีนาคือกัน แต่ว่าเขาบ่ทันได้ถ่าย
มาเดี๋ยวเฮาซีอัน จอดอยู่นี่ก่อน ลงนิ่งลง
ลง
ลงที่เมื่อปะ มา
เหมือนซะ
ไปทางหน้า สีถาม FC เลยคลิปนี้นะ
เอาถาม
รถอันนี้หม้อตายังไงทุกคน
<chuckles> เออ
มาเบิ้งหม้อบอนหม้อตาอยู่นี่มันบ่มี นี่อันนี้บอนสตาร์ท อันนี้บอนเปิดตาสูงตาต่ำอันนี้ไฟเลี้ยว อันนี้บีบแก แล้วบอนที่มอดไฟมันอยู่ไหน อันนี้เปิดมาตั้งแต่อยู่อุดร อยู่อำเภอ เทศบาลเมืองอุดรทุกคน
ได้ยินบ่ทุกคน แววๆอยู่พุ่น
โอ้เด็ คืออยู่บ้านเขาเลยทุกคนมาไทยนี่ถ้ามีเงินนี่บอกคิดฮอดบ้านละ
แม่น
<laughs> อยู่ทานพี่บอกจึงแจงนะ เออนี่ถ้ามาไทยนี่ฟิลคืออยู่บ้านเฮาเลยทุกคน
แม่น
แต่มันก็จะสะดวกสบายกว่าขึ้นมาเนาะ เบิ่งให้เบิ่งสภาพน้องหนิ่งได้ปะนี้
<chuckles>
เอา ตากล้องเฮานี่
คือฉัน หมวกบ่ได้ปลดอันเดิมบ่ได้เอาออก
เออ เพราะว่ามันเงืองขึ้นบ่ได้เนาะ
นี่มันเป็นเหมือนอันนี้มันตันเด้
เอ อ เออเออ
อันเวลาขี่รถนะได้ยินเสียงตึกตึกตึกได้ยินเบิดนี่เห็นบ่
อืม
อันนั้นมันบังเบิดเลยอันนั้นนะ
อืมเบิ่งทุกคน บรรยากาศป๊าด
คัก เย็นสบาย
อืม
ไอ้ฮู้ปกคลิป
เออเอาเอ็ดโฮปกคลิปเลย คนจ้า โอเค คลิปนี้ เอามีเดือที่เว้าบอกคลิปนี้น้องหนิงบ่ได้เว้าเลยน้องหนิงเว้าเด้ ที่ถามความรู้สึกน้องหนิงเป็นแนวเดินได้เห็นถนนอยู่ประเทศไทยทางถนนในเมืองแล้วก็โอ้ยน้องหนิง ยังบ่ได้เห็นถนนอยู่กรุงเทพอันนี้เอาเป็นว่าเห็นถนนอยู่ชนบทไทยเป็นแบบนี้แล้วรู้สึกแนวเด้อ
ดีดีก่อนอยู่บ้านเฮาหลายหลายหลายแท้หลายว่า
อืม
กะยัง ขนาดว่าส่ำนี้ทุกคน แต่ก็ยังสับสนในการเดินทางในการที่เฮาขับรถไปทุกคน แต่น้องหนิงหันบ่กล้าขับเลยรถอยู่ในเมืองหั้นนะ
อืมน้อง
น้องลีถามว่าขับวะอย่าขับวะ น้องนิ่งบ่ขับจักเทื่อเลยทุกคนมา คือไปอันเวียงจันทน์บ่ได้ไปเวียงจันทน์แฮ่งบ่ได้ขี่รถเลยเนาะ
อืม
รถจักรนี้บ่ได้ขี่เลย เพราะว่าบ่มีรถ
อืม โอเค
ประมาณนี้
ประมาณนี้เด้อเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สำหรับน้องลี่กะรู้สึก ดี ที่ ได้เห็น บ้านเมืองเพิ่น ที่เจริญเนาะ
อืม
แล้วก็จากที่ได้เห็นแต่ในจอค่ะ ได้เห็นเลยเด้อถนนอยู่ชนบทไทยเนาะ แล้วก็ได้เฮ็ดตามคำขอที่ FC ขอมาแล้วเด้อโอเค
สภาพ <laughs> แบบนี้แหละถ่ายคลิปแต่ละเทื่อ
คลิป โอเคทุกคน เดี๋ยวคลิปปิดคลิปนี้น้องลี่จะไปเบิ่งหมอลำเรื่องอยู่อำเภอธาตุแล้วถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อเนาะบ่ฮู้ว่าสิจักมือเขาจึงสิได้ตัดคลิปลง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อจึงใดก็ฝาก PFC เป็นกำลังใจให้น้องลี่และก็น้องนิ่งในการเฮ็ดคลิปนำกันเนาะ จึงใดก็ฝาก PFC ไปติดตามน้องนิ่งสาวลาวเด้อแล้วก็อย่าลืมติดตามน้องลี่เด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย